สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งออสเตรียนะคะ แต่ว่าอีกนิดนึงเราก็จะข้ามไปฝั่งอิตาลี ฝนเริ่มตกโนแมนบอกว่าอิตาลีประมาณ 23 องศา แต่ว่าที่ออสเตรียเนี่ยคือหนาวมากนะคะ น่าจะประมาณสัก 8 องศานะ แล้วฝนตกด้วยนะคะ อากาศเย็นนิดก็ใส่เสื้อกันหนาวแบบหนานิดนึง โนแมนแวะข้างทางดูวิวนะ นี่เลย ข้างบนภูเขาเนี่ยหิมะตกนะคะ จุดสูงสูง แต่ว่าข้างล่างถ้าไม่หนาวมากก็จะเป็นฝน โอ้ยหนาวจริงๆนะเห็นแบบนี้ ไปค่ะถ้าไงเดี๋ยวเราไปเที่ยวอิตาลีกันนะ ขับรถมาไม่ถึง 2 นาที ข้างหน้าเราก็จะเป็นเขตข้ามแดนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะต้องตรวจโควิดไหม
Achtung, jetzt muss man ein Video machen. Genau vor dem Schild, was da ist. Mit der Uhrzeit.
อืม
Das da.
อือหือ
Mach das mal ein Video.
Ja.
Weil ich weiß nicht, was es bedeutet.
Abfahrt nach Italie 15 นาที ตรงนี้ก็จะเป็นเขตข้ามแดนประเทศอิตาลี นี่เลยนะคะ อย่างที่เห็นนะ แต่ว่าเราจะต้องรอ 36 นาทีนะคะ แล้วถึงจะขับรถลงไปได้นะ ก็ทุกๆ 15 นาทีนะคะ ถึง 60 นาที คือเขาจะมีบอกเนาะ เพราะว่าทางน่าจะแคบนะคะ เลยจะต้องแบบค่อยๆลงไป แล้วก็ค่อยๆมีรถขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยต้องรอต่อคิวนะคะ ส่วนฝั่งนี้ข้างหลังนิดเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็น Republik Österreich ก็คือเขตแดนออสเตรียนั่นเองนะคะ เราอยู่ระหว่างกลางพอดีเลยนะ นี่ อากาศเย็นมาก ควันออกปากอะ่ะ <laughs> นี่เลยนะคะ ทางแคบมาก สามารถขับรถได้แค่คันเดียว ก็เลยต้องรอต่อคิวนี่แหละ เรามาช้าไป 5 นาที
Nach Italien schmeißen den Stein.
อ๋อ
Ich schmeiß jetzt einen Stein nach Italien.
โอเค <laughs> น้องซาร่าบอก หนูจะขว้างหินไปฝั่งอิตาลี
Bis nach Italien geschmissen.
เนี่ยโอ้ aus Österreich <laughs> จากออสเตรียขว้างหินไปอิตาลีโอ้ยเก่งจังเลยเออนู่นนิดอยากจะเข้าห้องน้ำนะ เดี๋ยวไปดู
Der arme Stein hat
เขาน่าจะมีห้องน้ำให้ เราเข้ามาดื่มกาแฟในนี้นะคะ แล้วก็ของฝากนิดนึงนะ จ่ายไป 10ยูโร60 นี่รถค่อยๆแล่นขึ้นมา แล้วมีวัวอยู่ด้วยนะ คือตลกอะ <laughs> ทำให้ยิ่งช้าไปใหญ่เลยทีนี้ โอ้โห คืออันตรายมากอะ โนมันถามแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าถ้าเราขับรถขึ้นมาตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นอะไรไหม จะมีหิมะหรือเปล่า เขาบอกโอเคนะ แล้วก็ไม่ปิดด้วยนะคะ เขตแดน นักท่องเที่ยวก็เยอะเลยนะตอนนี้ ขำวัว ตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางพอดีนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในฝั่งของอิตาลีนะ เพราะว่าข้างในนี้นะคะ ตอนที่เราเข้าไปเขาก็พูดเป็นภาษาอิตาลีเนาะ แต่ว่าเขาก็พูดภาษาเยอรมันได้นะคะแล้วเราก็พูดคุยกับเขานะ เขาก็บอกว่าทุกอย่างโอเคนะ สามารถขับรถเข้ามาได้นะคะ ตอนกลางคืนหน้ากากก็ไม่ต้องใช้นะไม่ต้องตรวจโควิดก่อนนะคะ อาจจะต้องไปตรวจข้างล่างหรือเปล่านะ แต่ตรงนี้คือไม่มีอะไรเลยนะคะ เราสามารถขับรถผ่านไปได้เลย แต่ว่าต้องรอแค่นั้นเองนะ ตามเวลาเลยนะคะ เขาจะมีบอกว่ากี่นาทีกี่นาทีนะ ไปได้แล้วเขียว 15 นาที เขาก็มีป้ายบอกนะคะ ว่าต้องระวังทางโค้งนะ โอ้ยเสียวมาก โอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้โห แต่ว่าถ้าคนอื่นเขาขึ้นมาได้เราก็ขึ้นมาได้เช่นกันนะคะ นิดมั่นใจในฝีมือการขับรถของโนแมนนะ โนแมนขับรถเก่งมากนะคะ อยู่ที่เมืองไทยโนแมนก็ขับรถเองนะ ยืมรถพี่ชายนิดนะคะ แล้วก็ใช้ขับไปทั่วหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ ภูเก็ต ระยอง หัวหิน ประจวบ ทุกที่เลยนะคะ โนแมนขับรถเอง ตอนนี้เรากำลังขึ้นทางด่วนนะคะ ก่อนขึ้นทางด่วนคล้ายๆเมืองไทยเลยนะ เราก็ต้องกดบัตรนะคะ แล้วก็ตอนที่เราจะลงจากทางด่วนเนี่ย เราก็จะต้องจ่ายเงิน เท่าไหร่ก็แล้วแต่ระยะทางนะคะ อิตาลีจะคล้ายๆกับบ้านเรานะ ทางด่วนนะคะ บรรยากาศที่อิตาลี สวยอ่ะ บนภูเขา มีแต่บ้านคนแบบ แล้วก็ต้นองุ่น น้องซาร่าก็กินขนม หิวนะเมื่อกี้นี้แวะซื้อของกัน อย่างที่เห็นนะคะ เหมือนบ้านเราเลย ก็เนี่ยนิดไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเขาคงบอก หรือว่ามีป้ายบอกข้างหน้า เยอะนะ เหมือนเมืองไทยจริงๆ
Nicht die Schranke zu.
ของเรา3ยูโร10เซนต์คันเมื่อกี้5ยูโรกว่า แต่ละบัตรก็ไม่เหมือนกันนะคะ
Ciao.
ได้แล้ว ก็ไม่แพงนะนิดคิดว่าจะแพงกว่านี้นะคะ บรรยากาศอิตาลี นิดไม่รู้ว่าตอนนี้นิดอยู่ที่ไหนนะ รถติดมากๆเลยนะคะ ในเมืองแล้วนิดปวดฉี่อ่ะ คือต้องรีบหาห้องน้ำแล้วสรุปโนแมนบอกไม่รู้จอดตรงไหนหาที่จอดไม่ได้ นิดรอประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองนะคะ กลัว <laughs> ทำไงดีบางคนเขาใส่หน้ากากบางคนเขาก็ไม่ได้ใส่หน้ากากนะ แวะเข้าห้องน้ำในร้านอาหารที่หนึ่งนะคะ แล้วนิดก็ซื้อเครื่องดื่มเข้ามาด้วยขวดหนึ่งโนแมนบอกว่า หาที่จอดรถอยู่ขับรถเลยมาประมาณคือไกลอ่ะ ต้องให้นิดรอ แล้วนิดก็ไม่รู้จะรอตรงไหน นิดก็เลยเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็โทรหาโนแมนแล้วก็บอกเขาเขาบอกว่าถ้าเลี้ยวซ้ายมาก็จะอยู่ในเมือง คือแล้วแบบในเมืองคนก็เยอะนะ ภาษาอิตาลีก็พูดไม่เป็น <laughs> คือขำมากเลยอะแต่คิดว่าอีกเดี๋ยวนึงก็คงเจอนะ ตอนนี้ก็รอก่อนนะคะ คนเยอะมากเลยอะโอ๊ยตื่นเต้น ตอนนี้นิดยืนรออยู่กับที่ตรงนี้ คือไม่รู้จะไปไหนนะคะ แต่ว่าเราส่งStandort ให้กันแล้วนะ ก็คือ แต่ว่าคือนิดไม่มีเน็ตเลย ไม่มี WLAN คือมันช้ามากๆเลยนะคะ ก็หมุนติ้วติ้วติ้วนิดไม่กล้าขยับเลยกลัวเดี๋ยวจะหลงกันอีก ก็เลยยืนรออยู่ตรงนี้ ซึ่งนิดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงนั้นไปทางในเมืองหรือเปล่า นิดรู้สึกว่าโนแมนเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ จากที่นิดดูใน Standort คือใช้เวลานานมากนะ กว่าจะแอปจะโหลดนะคะ น่าจะมาจากฝั่งนี้แหละ อยู่ใกล้ๆกันนี้แหละ ถ้านิดดูไม่ผิดนะ ตกใจเวลาได้ยินเสียงคนตะโกน <laughs> มาแล้ว <laughs> อยากจะร้องไห้ คือยืนรอนานมาก <laughs> สุดๆอะรถติดคือวันนี้ไม่สนุกเลยโอเคนะ ตอนนี้ก็ได้เจอครอบครัวเรียบร้อย <laughs> เจอเมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลย ไปค่ะทีนี้เราก็เข้าเมืองกันนะ
Musst du schon Abschlussvideo machen?
เนี่ย
Von der Welt.
เนี่ยกลัวตกใจหมดเลย นานนะเนี่ยยืนรอนานมากเยี่ยมอะไรเนี่ยไม่มีอารมณ์จะไปช้อปปิ้งเลยอะตอนเนี้ย
Ja, geh mal hier rein.
อ๋อ คือภาษาก็พูดไม่เป็นอะไรก็พูดไม่เป็นแบบมันแบบกลัวเหมือนกันนะ ไปค่ะ ไปเดินเล่นในเมืองกันไหนๆก็มาถึงนี่แล้วฝนก็ตกอารมณ์ก็เสีย ซอยนี้เป็นซอยเล็กๆ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ โนแมนกับนิดกำลังไปหาร้านอาหารนะ เราหิวนะคะ เป็นอาหารเที่ยง โนแมนบอกว่าให้เดินตรงไปเรื่อยๆ <laughs> เมื่อกี้นะคนจะเยอะนะ ร้านอาหารก็คล้ายๆแบบพวกนั่งดื่มนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน เดินวนอยู่ในนี้แหละ
Errate mal, was ich gemalt habe.
Keine Ahnung.
Bip, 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 bip.
อือหือ Smiley เหรอ
Smiley.
กด ซื้อเมื่อกี้นี้เป็นไอติมที่กด <laughs> น้องเฟียวน่าซื้ออะไรนะ
Octopus.
Octopus ซื้อสองตัวนะ ซื้อไปฝากเพื่อนด้วยอันหนึ่งหืมมีเต็มเลย
No, le duck l'avevo preso usate.
ซาร่าชอบกดเล่น โนมันก็เต็มนะ เมื่อกี้เราแวะซื้อของกันนะคะ ทั้งถือทั้งหอบ อุ้ยมีโบสถ์ด้วย ลองเข้าไปดูไหม
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
พาดูบรรยากาศนะคะ
It sound right, boy.
ถ่ายรูป Fertig.
Mal schauen.
ไปดูสิ Wie du willst ร้านช็อกโกแลตนะคะ Willst du? น้องมันบอกอยากจะแวะ
It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
พอมาเดินในเมืองแล้วโนแมนถามนิดอยากได้อะไร <laughs> ขำอะ คือซื้อที่นี่ซื้อที่เยอรมันก็ได้นะนิดว่า ไม่ได้มีอะไรจำเป็นเลยนะคะ เครื่องสำอาง ไม่ นิด ชอบใช้
It sound right, boy.
คือชอบใช้เครื่องสำอางอย่างอื่นนะคะ อันนี้ยังไม่เคยลองเลยนะ เอาจริงๆตอนนี้คือหิวอะ เดินวนหลายที่แล้วนะคะ ใส่หน้ากากจนแบบว่า <laughs> หายใจไม่ออกต้องถอดหน้ากากแล้วเนี่ย ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าอยากจะได้อะไร รถก็เต็มอยู่ดี ถ้าจะซื้อของชิ้นใหญ่ เมื่อกี้ก็ซื้อช็อกโกแลต ก็หมดไป20กว่ายูโรถุงหนึ่ง Was wollen wir essen? จะกินอะไรดีอ่ะ
Deutsch oder Italienisch?
กินอาหารเยอรมันหรือจะกินอาหารอิตาลี แน่นอนก็ต้องกินอาหารอิตาลีสิมาถึงนี่แล้วว่า Italienisch natürlich พิซซ่า น้องฟิวนะบอกอยากกินพิซซ่า ตอนนี้ยังมีแรงก็เดินไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวถ้าเจอร้านอาหารเหมาะๆก็จะนั่งนะคะ ตอนนี้สองข้างทางมีแต่แบบของแบรนด์เนมนะ เสื้อผ้าของใช้นะคะ ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน เราอยู่ในร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นร้านอาหารแบบผสมผสานนะ มีหลายเมนูนะคะ ที่นี่ถ้าเรานั่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาขนมปังมาเสิร์ฟแบบนี้นะ ก็จะคิดเป็นชุดนะคะ
Sad life.
บรรยากาศในร้าน ข้างทางเลยนะ
Das war eigentlich unser erster Urlaub.
ได้แล้วเครื่องดื่มของพวกเรา
Wann?
เด็กๆดื่มไอซ์ที
Wann denn? Dieses Jahr oder
แก้วเล็กแก้วใหญ่
20 Jahre?
Was wir zum ersten Mal, unser erstes Mal.
Unser erster gemeinsamer Urlaub.
Ja.
Das weiß ich nicht. Ich glaube Italien, oder?
น้องซาร่าสั่งมันฝรั่งทอด <laughs> Ketchup mayo โนแมนไปเข้าห้องน้ำนะ อันนี้จะเป็นเมนูของโนแมนก็คือ Nudeltasche หรือเปล่า คือนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าไส้อะไร ขนมปัง ส่วนของนี้เป็นกุลาช แล้วก็เป็น Semmelknödel เนาะ แล้วก็จะมี Pommes นะคะ ของน้องฟิโอนาเนาะ ก็จะเป็นแบบหวานนะคะ โอ้น่ารัก น่ารักค่ะ โอเคค่ะ Ketchup mayo นะเขามาให้4ซองนะคะ น้องฟิโอนากินเบอร์เกอร์ ก็เป็นชีสเบอร์เกอร์ Darfst du schon anfangen ลูก
Ja, nee.
ทำไมอ่ะ Soll ich dir helfen?
น้องฟิโอน่ารออะไรก็ไม่รู้ รอป๊าป๊าเหรอเฮ้ยของนิดน่ากินนะ สีสันเนื้อก็ชิ้นใหญ่ หิวแล้วหิวแล้วอาหารเที่ยง กินก่อนนะ เดี๋ยวไปเดินต่อ แต่ละคนกินหมดเกลี้ยง หิวจริง ๆ นะ อันนี้อร่อยมากเลยนะของโนแมนนะคะ แต่ว่าไม่มีไส้หมูนะ เป็นไส้ผักนะคะ หรือว่าไส้ต้นหอมนี่แหละ อร่อยดีนะ แปลกนะคะ นี่ไม่เคยกินนะ อยู่เยอรมัน น้องซาร่าเหลือนิดนึง สู้ๆน้องซาร่า เดี๋ยวดื่มเสร็จก็จะออกเลยนะคะ ไปเดินเล่นต่อเดี๋ยวจะกลับค่ำเกิน
Mir helfen beim Essen.
แต่ถ้าป๊าช่วยกินแม่ไม่ไหวแล้วนะไม่อิ่มมาก
Das Beste, was mir geschmeckt hat, ist das da.
อืม อันนี้อร่อยนะ กรอบดีเนี่ยอย่างที่น้องซาร่ากินเลยนะคะ เนี่ย กรอบ อร่อย
Ich habe bei mir noch
ฟิวน่าช่วยซาร่ากินแล้วซาร่ากินไม่หมด
Ja, den hast kannst du haben.
Oh, die ist so lieb, die Sarah.
<laughs> เอามาแบ่งให้อีกชิ้น หนึ่ง
Ich sitze auf meinem Puppet gerade.
Super ซาร่า ฟิโอน่าลองรองเท้า รองเท้าที่เต็นท์เปียกนะคะ ก็เลยต้องมาซื้อรองเท้าใหม่ Und schau mal Spiegel ลูก ดูกระจก ชอบไหม เป็นไงบ้าง Und Was ja Passt genau อ๋อ เมื่อกี้เรามาทางนี้แล้ว
Aber was machen wir jetzt?
เดินวนไป ตึกเขาสีสวยนะ สลับกัน ไปไหนกันเนี่ย Ich weiß nicht mir egal
Wir fahren jetzt nach Hause, aber auf dem Weg zurück
หนุ่มมันกำลังถาม
schauen wir eine Burg an oder so.
วันนี้เดาสุลังหนูมัน อยากไปดูปราสาทอีกแล้ว
Also ihr wollt alle nach Hause.
อยากแวะดูแต่ว่าคือเดี๋ยวนะ เดินเหนื่อยแล้วว่ากว่าจะขับรถถึงที่ก็2-3 ชั่วโมง โอ้โห ตอนมา ใช้เวลานานมาก เหนื่อย แค่นั่งรถก็เหนื่อย น้องฟิวน่าได้รองเท้า คือของเราเต็มทุกกระเป๋าเลยนะ <laughs> นั่นก็เต็ม จนต้องซื้อถุงเพิ่มอ่ะ อย่าแกล้งป๊าป๊าสิดูเอาเอาเอามีร้านขายของนี่เราก็ได้ซื้ออยู่นะคะ พวกผลไม้ผักแห้ง ในร้านขายของที่อิตาลีก็มีอะไรคล้ายๆที่เยอรมันเหมือนกันนะ แต่ก็บางอย่างก็ดูน่ารักดีนะคะ อันนี้น่ารักมากเลย ถ้วยนิดเดียวเอง ไม่รู้ว่าเอาไปไว้ใช้หรือว่าเอาไว้โชว์ นี่ก็น่ารัก เฮ้ย กระจุกกระจิก หมอน โนมันมาแวะซื้อของนะคะ กับเด็กๆ แค่นี้นิดก็จะถือไม่ไหวแล้วนะ น้องฟิโอน่า น้องซาร่า แล้วก็โนแมนแวะซื้อของฝากอีกแล้วนะคะ หนักมาก ในกระเป๋าหลังก็มีนะ Und hast du was bekommen?
Ja, ein Malbuch.
อ๋อ ได้สมุดวาดภาพ นี่เลยนะคะ ร้านนี้
Da sind sogar Stickers drin, die muss man zum richtigen Platz hinkleben.
อ๋อ มีสติกเกอร์ด้วย อ๋อ ดีจังเลย นิดรออยู่ข้างนอกนะคะ เพราะของเราเยอะ มาแล้ว น้องฟิโอน่าได้สร้อย โอ้โห แต่ละคนเนาะ คือเข้าร้านไหนต้องได้อะ โอ้ยเล่มเบ้อเร่อเลย ไหนโนแมนได้อะไร นี่เลยที่โนแมนตามหา Bolzano Wie spricht man Bozen
Mhm.
Aber das habe ich mal ausgemalt.
ภาษาอิตาลีอะนะ ราคาเท่าไหร่อะโนแมนของฝากโนแมนชอบมากเลยนะ เห็นไหมติดตู้เย็นอยู่ที่บ้านอะไปที่ไหนโนแมนก็จะต้องซื้อกลับบ้าน เท่าไหร่
Ah, oi.
5 ยูโร โอ้ยตาย ไปค่ะ ทีนี้ก็จะไปต่อ โนแมนเห็นโบสถ์ข้างหน้า อยากจะลองเข้าไปดู ไหนๆได้มาทั้งทีนะ ก็ เดินให้คุ้มไปเลย โบสถ์เก่าแก่ โนแมนอยากเข้าไปดูมาก เราเดินวนเลยนะคะ นี่เป็นทางเข้า ต้องใส่หน้ากากเหมือนเดิมนะ ไปค่ะ เข้าไปดูกันนิดนึง ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่โนแมนเขาจอดรถนะคะ หนึ่งวันของเรา เสียดายที่ใช้เวลาขับรถนานไปนิดนึงนะ เราก็เลยยังเดินไม่ทั่วเลยนะคะ ก็ได้เวลากลับแล้ว สำหรับวันนี้พวกเราก็ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ